วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราจะลงสนามวันแรกวันที่ แปด นะคะ แต่ว่าชุด U ยี่สิบเอ็ด จะลงสนามวันที่ เจ็ด วันพรุ่งนี้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับช่องทางในการรับชม และก็มาลองจัดไลน์อัพผู้เล่นหลักๆ หก คนในการลงสนามกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจ๊เล็กคนสวย สวยสวย สวยจนหมอไม่รับทำศัลยกรรมค่ะ ตอนนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราออกเดินทางไปยังประเทศเวียดนามแล้วนะคะ และตามที่น้องๆให้สัมภาษณ์ก็คือถึงปุ๊บก็ลงซ้อมเลยนะคะ เพราะว่าทีมชาติไทยของเราเดินทางไปค่อนข้างช้าค่ะ อย่างฟิลิปปินส์เดินทางไปล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานซืนนะคะ และอินโดนีเซียก็เดินทางไปถึงแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ที่ไปช้าไม่ใช่อะไรแหมประเทศนั้นไปอยู่นานได้ที่ไหนเรารีบไปแล้วก็รีบกลับค่ะล้อเล่นนะคะ เขาไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอกค่ะ เวียดนามก็มีความเจริญทางด้านจิตใจระดับหนึ่งและมีคนกลุ่มหนึ่งค่ะ เป็นแฟนคลับของน้องๆทีมชาติไทยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกค่ะ รายการนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ประเทศค่ะ และก็มีประเทศจากทวีปเอเชีย หก ประเทศ มีประเทศจากอาเซียน สาม ประเทศ นั่นก็คือไทย อินโดนีเซีย แล้วก็เวียดนาม คือจะได้ไปอ่านมาในเพจเอเชียนวอลเลย์บอลกอสซิป ก็สงสัยประเด็นหนึ่งนะคะ ตั้งข้อสังเกตค่ะ ว่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดในประเทศไทยนั้นเป็นของ True Vision และทุกๆโพสต์ค่ะ แอดมินก็พยายามบอกนะคะ ว่าถ้าใครไม่มี True Vision ก็จะต้องมุด วี พี เอ็น เดี๋ยวประเด็นนี้เจ๊เล็กจะมาพูดต่อในช่วงท้ายนะคะ แต่ว่าเรามาเริ่มกันที่สงสัยไหมคะ ว่านักกีฬาเราขนไปทั้งหมด สิบสอง คน และเราจะเลือกใช้ไลน์อัพไหนลงสนามเป็นผู้เล่น หก คนแรกดี ถามว่าทำไมเจ๊เล็กต้องทำเรื่องนี้ด้วยล่ะ ไม่รู้จะทำเรื่องอะไรค่ะทำเรื่องดราม่าเกี่ยวกับนักกีฬาทีมชาติไทยที่ไปเวียดนาม อุ้ยก็มีคนเข้ามาด่าว่าทำเรื่องไม่สร้างสรรค์ เออที่จริงแล้วช่องนี้ก็ยอดวิวแสนจะน้อยนิดนะคะ และนานๆจะทำเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ แล้วมันเป็นเรื่องที่เราอยากเซฟนักกีฬาอยากปกป้องนักกีฬา อยากให้นักกีฬารู้สึกระมัดระวัง อยากให้มันเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายให้ความสนใจแล้วก็เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้สักทีค่ะเรื่องนี้นั่นก็หมายถึงเรื่องของตู้เย็นนั่นแหละค่ะ คือถ้าเราได้แต่บ่นกันไปบ่นกันมามันก็ไม่จบ เห็นไหมมีตู้แช่อีกแล้วอีกหน่อยมีตู้กับข้าว แหมแล้วว่าไทยเล่นไม่แฟร์ รายชื่อในชุด U ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เลือกมา หก คน แมตช์แรกทีมชาติไทยจะพบกับตูนิเซีย เป็นเกมที่ไม่น่าจะหนักมากค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะเห็นว่าโค้ชจะใช้งานน้องๆหลากหลายเลยล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นการซ้อมระบบทีมครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ เพราะว่าแมตช์แรกเราเจอตูนิเซียก็จริง แต่ว่าแมตช์ที่สองเราเจอญี่ปุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นการใช้นักกีฬา การจัดสรรนักกีฬา เพื่อ save ร่างกายนักกีฬาไว้เล่นกับแมตช์ที่หนักหนาสาหัส มันมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ หัวเสาอย่างน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศ จัดได้ว่าเป็นผู้เล่นหลักที่ทีมน่าจะขาดไม่ได้ในแมตช์สำคัญสำคัญนะคะ ส่วนระหว่างน้องบีมกาญจนาศรีใสแก้ว กับน้องไอซ์ขวัญนภัสนวลวัน เจเล็กก็เลือกไม่ถูกจริงๆค่ะว่าท้ายที่สุดแล้วโค้ชจะเลือกใช้ใคร ต้องดูกันหน้างานอีกทีนึงนะคะ ส่วนน้องแตงโมสริการดาใจดี อันนี้ล่ะค่ะที่โค้ชน่าจะใช้เป็นผู้เล่นหัวเสาที่ช่วยในเกมรับแดนหลัง และในแมตช์แรกอาจจะเห็นว่าน้องแตงโมได้ลงสนามเยอะก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนในตำแหน่งบีหลังระหว่างน้องออมทรัพย์กับน้องแคบหมู แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าประสบการณ์ของน้องออมทรัพย์ประพัชยาพลธรรม ในตำแหน่งบีหลังมีมากกว่าน้องแคบหมู แต่ว่าผลงานในรายการ วี ที วี ครับที่เวียดนามออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ว่าโค้ชจะเลือกใช้งานใครสลับกับใครในช่วงไหน ส่วนในตำแหน่งบอลเร็ว น้องน้ำฝนทิพย์สุดาบัวหลาย น้องจูภัทรวดีคำนวณ น้องเปียโนณัฐริกาวสาร สามคนนี้หลายคนอาจจะมองว่าน้องจูมีความสูงที่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เล่นบอลเร็วอาจจะตัวเตี้ยไป แต่ด้วยผลงานด้วยฝีมือคิดว่าน้องจูก็น่าจะเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่โค้ชเลือกใช้มากกว่าน้องเปียโนค่ะ ส่วนในตำแหน่งลิเบโรไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ น้องเอ๋ยกัลยรัตน์คำวง โดดเด่นมากๆในทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะ และมือเซตค่ะ ก็มีสองคนใช่ไหมคะ แต่ว่าผลงานฝีมือหลักๆก็ต้องยกให้น้องเนยกนกพรแสงทองละค่ะ ทีนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับช่องทางการรับชมกันสักนิดนึงค่ะ รายการนี้ไม่มีถ่ายทอดสดให้ชมผ่านช่องทีวีค่ะแต่ว่าทีวีรุ่นใหม่ที่เรียกว่า Android ที วี เราสามารถโหลดแอปของ วี บี ที วี มาดูได้ และสามารถโหลดแอป YouTube มาดูกันได้ ในรายการ วี เอ็น แอล ที่ผ่านมาเราก็คุ้นชินกันแล้วนะคะ กับช่อง YouTube ของ Volleyball World กับการเข้าไปดูในแอปของ วี บี ที วี แต่ว่าหนนี้มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกจากเพจของ เอเชียนวอลเลย์บอลกอสซิปได้ลงไว้ว่า ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดผ่านทางออนไลน์นั้นเป็นของ True Vision ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มี True Vision จะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าจะดูผ่านทาง Volleyball World ก็จะต้องมุด วี พี เอ็น มุด วี พี เอ็น ในที่นี้ก็คือทำให้ตัวเองเสมือนหนึ่งไม่ได้อยู่ในประเทศไทย เพราะว่าถ้าคุณอยู่ในประเทศไทย คุณจะต้องดูผ่านทาง True Vision เท่านั้น ซึ่งตรงนี้มันอาจจะไม่สะดวกสำหรับบางคนนะคะ ซึ่งพอพูดคำว่า วี พี เอ็น บางคนก็งงแล้วค่ะ ว่ามันคืออะไรใช่ไหม บางคนก็เฉยๆค่ะ เพราะว่าใช้งานกันเป็นประจำอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดกับการดู YouTube ด้วยการมุด วี พี เอ็น เพราะว่าถ้า True เขาซื้อลิขสิทธิ์ แล้วเปิดให้ดูฟรีผ่านทาง YouTube คนก็ดูผ่านทาง YouTube หมดค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้า YouTube ด้วย location จากประเทศไทย เราจะมองไม่เห็นค่ะ ว่ามีการถ่ายทอดสดอยู่ หรือแม้กระทั่งเราเข้าแอปของ วี บี ที วี เราก็จะมองไม่เห็นเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ต่างจากที่เราดูรายการ เอส วี League ของญี่ปุ่นในฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ เอส วี League ของญี่ปุ่นหนนั้น เขาก็ปิดกั้นการมองเห็นของประเทศไทยค่ะ หรือว่าอาจจะทั้งอาเซียนอันนี้เจ๊เล็กไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าถ้าจะดู เอส วี League ผ่านทาง Volleyball World กับ location ของประเทศไทย ไม่สามารถเห็นลิงก์ที่จะเข้าไปดูค่ะ ตอนนี้ในเพจของ True Vision ก็ได้ประชาสัมพันธ์นะคะ ว่ารายการวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกคู่ระหว่างตูนิเซียกับทีมชาติไทย จะดูได้ทางช่อง True Sport เจ็ด หมายเลข หกแปดเจ็ด ซึ่งช่องนี้เราจะดูเราก็ต้องเสียเงินนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้ Android ที วี เราก็อาจจะโหลดแอปนี้ แล้วก็เสียเงินดูได้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องคิดเรื่องการมุด วี พี เอ็น แต่อย่างใดนะคะ หรือว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ฉันจะเสียเงิน สองต่อ สามต่อไปทำไมอ่ะ ฉันเพิ่งสมัคร วี บี ที วี ไว้อ่ะ ตอนดู วี เอ็น แอล อ่ะ เพราะฉะนั้นเราเองต้องตัดสินใจค่ะ ว่าเราคนดูนั้นน่ะ เราสะดวกที่จะดูผ่านทางช่องทางไหน แต่เพื่อนๆไม่ต้องวิตกกังวลไปแล้วค่ะ ถึงเวลาจริงๆ ก็อาจจะมีผู้ใหญ่ใจดี เผยแพร่ให้เราได้ดูกันแบบง่ายดายก็ได้ค่ะ แต่ว่าในเมื่อ True เขาซื้อลิขสิทธิ์แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ง่ายนักหรอกค่ะ ที่เราจะได้ดูกันแบบง่ายดายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดวิธีเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้นิดนึง การใช้งาน วี พี เอ็น ไม่ยากนะคะ ศึกษาหากันได้ผ่านทางช่อง YouTube ค่ะ มีคนสอนมาเยอะแยะ เอ๊ะ คลิปนี้ค่อนข้างมีสาระนะคะ ไม่รู้จะมีใครเข้ามาสรรเสริญเยินยอบ้าง อย่าบ่นเจ๊เล็กนักเลย อย่าติเตียนเจ๊เล็กนักเลย อย่าตอแตหมดแล้วอ่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามารับฟัง เข้ามาพูดคุยกับเจ๊เล็ก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ